ไหลไปก่อนดิอย่าเพิ่งคูณอย่าเพิ่งรีบนะไหลไปก่อนไหลไปอีก แล้วคูณ23เป้งเข้าไปดิครับผม 23,000 แล้วผมเข้า เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามีอยู่กันในเกม Werewolf นะครับผม นี่ Werewolf รอวันหอนนะผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณ นี้เลยนะครับผมอุ้ย เอาสิเอาสิ ตามนี้นะผมคร่าวๆนะครับผม scatter 4ตัวคร่าวๆคร่าวๆนะผมลุยกันเลยคร่าวๆ ลุยไม่มาเลยวะ หรือว่าจะเข้า scatter ให้เลย อ้าวนี่ไงเฮียพูดปุ๊บเข้าเลย ไปดีครับลุยกันเลย ผมบอกเลยว่า scatter รอบนี้น่าจะยาวๆ มา feel คล้ายๆกับเกมต้นไม้นำโชคนะครับผม เข้า scatter เออ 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 เออจะมาคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งเรื่อยๆเลยวะ เอามาอยู่ เอามาอยู่ รอแล้วครับผมพระจันทร์วันเพ็ญมาแล้วไปต่อฮะ ผมว่าแตกในแม่งไม่ค่อยเฟี้ยวป่ะ ถ้าแตกนอกน่าจะเฟี้ยวกว่า ไปครับผม โอเคน่าจะประมาณคูณ40 50ไปครับผมเกือบ60แล้วซัดเข้าไปที่285 บาทแต่รู้สึกว่า ไม่อยากจะเข้า scatter อีกเลยนะครับผมแม่ง ไม่ค่อยเฟี้ยวเลย แล้วมันจะแถมให้อีกไหมล่ะแถมให้อีกไหมล่ะ แม่งก็แถมให้เลยก่อนไป แถมให้อีกแล้วมาครับผมลุย Scatter นี่มันแบบไม่ค่อยลุ้นอะไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ เนี่ยมันชอบออกจังหวะสุดท้ายอะเห็นปะพอแบบรู้ว่าเราจะไปปุ๊บแม่งออกให้เลย สวย สวยเอ้ยแต่รอบนี้มีแต่คูณ2ว่ะ เออนั่นดูมาแต่คูณ2ว่ะไม่มาคูณ1ละ เออ รวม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 โอเค เอามาอยู่สวยอยู่ ถือว่ามาดีอยู่ นี่น่าจะได้รวมถึงคูณ100เลยมั้งน่ะ มา สวย100ดิครับผมรวมถึงคูณ100ก็5 5 5 5 6,000นะผมโอ้โหรู้เรื่องนะครับผมกระเบื้องแตกนะฮะ อ้าวแล้วมันโอ้เปิดมาอย่างนี้ เปิดมาอย่างนี้20คูณ3อีก เออไหลไปก่อนดิอย่าเพิ่งคูณอย่าเพิ่งรีบนะไหลไปก่อนเออไหลไปอีก เออแล้วคูณ23เป้งเข้าไปดิครับผม 23,000แล้วผมก็สำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม แต่งนอกดีกว่าเยอะ